ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ เราก็จะมาทำคลิปกันนะคะว่าเออความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนเมษายนในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาขอดูอ่าพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะว่าอาจจะมีราศีใดแล้วก็จะมีหมายเลขใดแล้วก็จะมีอ่าช่วงจังหวะเวลาใดนะคะ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีอิทธิพลต่อชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้เนาะในตรงนี้นะคะ The Moon นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีพลังงานที่ดูมีเสน่ห์นะคะ อาจจะดูมีเสน่ห์อาจจะมีการพูดจาที่ไพเราะหรือก็ อาอาจจะมีผู้คนนั้นสนใจในคำพูดหรือสนใจคุณมากกว่าปกติในตรงนี้นั่นเองนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ Sagittarius ในตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ตามที่ คุณเลยนะ ตามพลังงานของคุณเลยก็คือชาวชาวธาตุชาวธาตุไฟเนาะ Sagittarius ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีธนูนะคะ ก็เป็นกลุ่มเพื่อนของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเดียวกันนะคะ ในตรงนี้นะคะที่เรามองในตรงนี้นะ คุณอาจจะมี มีแรงดึงดูด มีพลังงานที่ดึงดูดหรือ อมีเสน่ห์ที่ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือความสนใจต่อต่อบุคคลที่อยู่ตรงหน้าคุณนะคะ ไม่ว่าคุณนั้นจะ พยายามที่จะสื่อสาร พยายามที่จะดีลงาน หรือทำอะไรต่างๆในตรงนี้จะมีผู้คนสนใจนะคะ แล้วก็ทางด้านความรักในตรงนี้คุณอาจจะมีอ่าคารม อ่าอาจจะมีเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่ามีเสน่ห์มากขึ้น พูดอะไรก็เป็นที่น่าสนใจนะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็มีความน่าค้นหา มีความลึกลับในตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรามองเห็นถึง พลังงานของธาตุน้ำมานะคะ พลังงานของธาตุน้ำอาจจะ มีความเซนซิทีฟด้วยเนาะ พลังงานธาตุ ธาตุน้ำนะคะในตรงนี้เนาะ ธาตุน้ำทั้งคู่นะคะ มีอารมณ์ของเซนซิทีฟ มีความเหมือนกับว่า เออฉันน้อยใจนะ แต่ฉันไม่พูดไม่บอกมันก็เป็นได้นะคะ มีธาตุไฟขึ้นมาในตรงนี้ อารมณ์คุณอาจจะขึ้นง่ายในช่วงนี้นะ เพราะว่าคุณเซนซิทีฟนะ อ่า เนี่ย ขึ้นง่ายจริงๆนะ ธาตุลมออกมาตอกย้ำนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือคุณนั้นอาจจะมีพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าขี้น้อยใจง่าย ใจใจน้อยนะคะ หรืออาจจะใจร้อน ขึ้นมากกว่าปกติ หรือในช่วงนี้คุณอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณนั้นหึงหวงก็ได้นะ ในช่วงนี้ เพราะว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ เป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นซ่อนลับ อาจจะยังไม่เปิดเผยในตอนนี้ในช่วงนี้ คุณอาจต้องการความยุติธรรมนะ อืม เนี่ยพลังงานนะคะ ก็จะมีพลังงานของคุณประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตัวตนของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะ อืม เรามาดูกันนะว่าตัวตนของคุณนั้นคือใคร แล้วเป็นอย่างไรนะคะ แล้วคนรักของคุณนั้น เป็นยังไง เป็นใครอยู่ในตรงนี้นะคะ เราจะมาขอดูพลังงานของคุณและเขาก่อนเลยนะคะ อืม พลังงานของคุณนะคะ ได้ The Emperor นะคะ ของเขาได้ อ่า ของคนรักของคุณได้ The Magician นะคะ ในตรงนี้เนาะ พลังงานของคุณนะคะ The Emperor ในตรงนี้อาจจะมีความเหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาไหม หรือว่ามีความที่เหมือนกับความคิดต่าง ความเห็นต่างกว่าจากเขา เพราะคุณคิดว่าตัวเขานั้นอาจจะมีความที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยโต ไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่ค่อยมีความเป็นหลักเป็นแหล่ง หรือความมั่นคงในตรงนี้ สู้คุณไม่ได้อะไรตรงนี้ก็เป็นได้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นยังไงต่อคะ ได้ Three of Swords นะคะ อืม The Tower นะคะ ในฝั่งของคุณนะ The Death นะคะ อืม The World นะคะ Four of Cups นะคะ แล้วเรามาดูในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ ในฝั่งของเขานั้นเป็นอย่างไร Nine of Wands Eight of Wands Seven of Swords Two of Cups Ten of Wands นะคะ ในพลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับอึดอัดใจ ต้องการอยากจะจบ อยากจะเลิก อยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ด้วยความใจร้อนนะคะ คุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณไม่พึงพอใจ คุณน้อยใจ คุณอยากจะออก คุณอยากจะเปลี่ยนแล้ว นะ คือยังไงก็แล้ว ก็แล้วแต่ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ฉันอยากจะเลิกแล้ว ฉันอยากจะออกแล้ว คือถอดใจแล้วนะคะ คือไม่เอาแล้ว ในตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองนะ มีความพยายามนะ มีความเหมือนกับว่า เหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันสูญเสีย สูญเสียความรู้สึก สูญเสียสิ่งดีๆไป ต้องการอยากจะพูดอยากจะเคลียร์นะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าการพูดการเคลียร์หรือการที่จะจะ เข้าหาคุณหรืออยากจะดึงคุณกลับมาในตรงนี้จะได้ไหม จะสำเร็จไหมในตรงนี้ เพราะเขายังมีพลังงานที่ยังมีความรู้สึกดีให้กับคุณ ยังมีความรู้สึกหวงแหน ยังมีความต้องการอยากจะดึงคุณกลับมา อยากจะพูดให้คุณนั้นอยู่นะคะ แต่ยัง แต่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าคุณนั้นจะอยู่กับเขาหรือไม่ แต่ยังไงแล้วในตรงนี้พลังงานในตรงนี้คือคุณน่ะอยากจะไป อยากจะจบ อยากจะห่าง อยากจะหาย อยากจะไปแล้ว ยังไงก็คือจบนะคะ ก็คือหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็คือจบนะ แต่ของเขาเนี่ยคือยังไม่จบ ฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันรู้ ฉันสำนึกผิด ฉันขอโทษ ฉันต้องการให้คุณกลับมาในตรงนี้นะคะ อืม ยังมีพลังงานที่ยังดึงยังยื้อกันอยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานสภาวะจิตใจของคุณกับเขานั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเรามาเช็คสภาวะจิตใจ ลึกๆของคุณและเขากันจริงๆนะคะเพราะว่าพลังงานนี้คือคือยังไงแล้วก็คือจะต้องจบต้องจากต้องเลิกกันอย่างแน่นอน เราก็เลยต้องเจาะเป็นพิเศษนะคะว่าเป็นยังไงเนาะก็คือการทำนายของ ของหมอก็คือจะเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าเราจะไปตามหน้าไพ่ตาม energy เลยนะคะเราจะไม่มาแบบ จำกัดว่าวิธีนี้จะเราจะต้องเป็นแบบนี้เราจะต้องมาหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ไม่ใช่ คือเราเราเราจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องนะคะ อืมเราจะไปตามเนื้อเรื่องเราจะตาม energy ของเราเลยนะคะส่วนของคุณนะคะในตรงนี้เนาะคุณได้ Justice นะคะแล้วได้อ่า Knight of Pentacles The Hermit นะคะแล้วก็ King of Swords อ่า Six of Wands นะคะแล้วก็ ในฝั่งพลังงานของเขานะคะได้ The Emperor นะคะ The Temperance แล้วก็ Nine of Swords นะคะ Ace of Pentacles Seven of Cups นะคะในตรงนี้นะอืม เรามองว่าคุณน่ะต้องการความชัดเจนต้องการต้องการความยุติธรรมต้องการยังไงก็ได้ที่ทำให้เขานั้น รู้สึกว่า คุณน่ะเต็มที่แล้วคุณยอมมาเต็มที่แล้วคุณอดทนเต็มที่แล้ว คุณไม่ไหวจริงๆอะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในตรงเนี้ยคือคุณสุดแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างคือคือถึงที่สุดแล้ว นะ ส่วนตัวเขาเองเขาเองเขาก็ยังมีความมั่นคงอยู่กับคุณ ยังมีความรัก ถึงแม้ว่า เขารู้นะว่าเขานั้นน่ะยังยังต้องการมีคุณอยู่ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งอะเขาอาจจะผิดพลาดไปเขาอาจจะ รู้ว่าเขาพลาดรู้ว่าเขาผิด แต่ว่าเขาจำเป็นจริงๆนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คือแบบเราก็เห็นใจนะ ว่า ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วในตรงเนี้ยอาจจะเป็นตัวคุณนะที่เป็นคนที่อ่าเอาแต่ใจตัวในตรงนี้นะแล้วส่วนตัวเขาเองอะทั้งรักทั้ง ทั้งรู้สึกดีทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงใยอะไรต่างๆนานา คือ คือในตรงเนี้ยคือเขา มองมองว่าจากหน้าไพ่กำลังจะสื่อสารขึ้นมาบอกว่า ตัวเขาเองอะอาจจะยอมคุณมาตมาโดยตลอดโดยจนคุณนั้นน่ะอาจจะได้ใจ อะไรก็แล้วแต่เขายอมคุณเสมอแต่พอเขาจะมาเหมือนกับว่าแข็งข้อคุณหรืออาจจะมาเป็นตัวตน มาเป็นตัวของตัวเองในตรงเนี้ย คุณกลับโกรธ คุณกลับเห็นว่าเขาอะอะไรก็แย้งอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ขัดใจตลอดเวลาเลยในตรงนี้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ดั่งใจคุณก็เลยต้องการที่อยากจะ เอ่อจบนะเพราะคุณไม่ได้ดั่งใจคุณโดนขัดใจนะในตรงนี้พลังงานเป็นแบบนี้เขาก็เลยดูเหมือนกับว่า เขาอะเคยยอมมาโดยตลอดเขาอึดอัดใจ ตอนเนี้ยเขาต้องการเป็นตัวของเขาเอง เขาต้องการความมั่นใจเกิดขึ้น เขาต้องการเป็นตัวของตนเองนะ เขาอยากจะมีความโล่ง มีความสบาย อยากจะยืนอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยด้วยความเป็น เป็นตัวของตัวเองบ้าง ในตรงเนี้ย พอเขาได้เป็นปุ๊บ เขาได้แสดงตัวตนเขาออกมาปุ๊บ คุณไม่ชอบ เขารู้สึกเสียใจ เขาอยากจะกลับไป เขาอยากจะทำเหมือนเดิม แต่คุณไม่ยอมแล้ว เขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำยังไงดี เขากำลังหาวิถีทางในการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับคืนมา แล้วก็ยังอยู่กับเขานั่นเองนะคะ นั่นคือพลังงานเนาะ ก็คือฝั่งเขาก็เสียใจไม่น้อยเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะว่า คำแนะนำจากไพ่จะบอกอะไรนะคะ คำแนะนำจากไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อืม คำแนะนำอยาก อยากจะบอกกับคุณว่า ให้คุณนั้นน่ะ ลองพยายามอีกครั้งหนึ่งไหม นะ ลองพยายามอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ เพื่อที่จะให้เขานั้นน่ะมีโอกาสได้พัฒนาตัวตน ได้มีการแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม นะ เพราะคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากไปนะ เอาจริงๆนะ เรามองเห็นถึงความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากไป ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ต้องการอยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยจบลง หรือเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีในตรงนี้ เขาก็ลังเลต่อการที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าเขายังต้องการขอโอกาส และเขาก็ไม่แน่ใจด้วยว่าคุณนั้นจะให้โอกาสเขาหรือไม่ในตรงนี้ ในหน้าไพ่บอกว่าให้คุณนั้นน่ะลองคิดพิจารณาดีๆนะ เลือกดีๆนะคะ อืม พยายามอีกทีนึงไหม ลองอีกครั้งหนึ่งไหม เพื่อที่แบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งในตรงเนี้ยนะคะ ยังพอมีโอกาสอยู่นะ ให้โอกาสเขาได้ไหม ถ้าให้โอกาสเขาได้ในตรงนี้ คือลองหันหน้าไปพูดกัน พูดคุยกัน ลองคิดดีๆนะ หน้าไพ่เตือนแบบนี้นะคะ ลองให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาเองเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวพัฒนาตัวตนนะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ในตรงนี้ประมาณนี้นะคะ พลังงานเนาะ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ Reconciliation นะคะ First นะคะ ลองดูกันใหม่ไหม เพราะว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ อ่า คุณตามหาแล้วคุณก็เหมือนกับว่าเจอแล้วอะ อืม ถูกใจแล้วอะ นะ เขาพร้อมนะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอนะ เปิดในตรงนี้นะคะ ให้โอกาสเขาหน่อยนิดหนึ่งนะ อืม เนี่ย คุณยังติดอารมณ์ ยังเจ้าอารมณ์อยู่เลยนะคะ ส่วนตัวของเขาเองในตรงเนี้ยยังเป็น Light Being นะ อืม Light Being ในตรงเนี้ยนะบ่งบอกว่าตัวเขาเองอะก็เป็นสีสันให้กับคุณ เป็นพลังงานดีๆให้กับคุณ คุณเองอยู่กับเขาอะคุณก็มีความสุขนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขเนาะ ในจากหน้าไพ่ในก็เป็นพลังงานประมาณนี้ เขาพยายามที่จะขอโอกาสจากคุณ อยู่ที่คุณแล้วจะให้โอกาสเขาหรือไม่ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็จะจบลงนะคะ ก็จะไม่มีการหรือเหตุการณ์ใดๆที่จะ อ่า หวนกลับคืนมา เพราะว่าอยู่ที่คุณเลย ถ้าคุณยอม คุณอ่อนข้อ คุณให้โอกาส โอเค ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะกลับมา และก็จะคืนดีกันในตรงนี้ พลังงานเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าในบางเคสในบางกรณีที่ ที่ ที่เห็นในตรงนั้น ที่สัมผัสได้ในตรงนี้ คือในบางเคสอะอาจจะห่างกันออกมาแล้วนะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ได้ใกล้กันแล้ว พลังงานนี้ออกห่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางใจทางกายอะไรก็ตามนะ เราสัมผัสได้ถึงความห่าง ความห่าง ความไม่ได้อยู่ด้วยกันในตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นโลกโซเชียลหรือเป็นการ อ่า search message หรือแท็กกันในตรงเนี้ย คือเรามองว่าคุณบล็อกกันน่ะนะ ก็มีความห่างกัน มีการมองไม่เห็นกันในตรงนี้กันเกิดขึ้นนะ อยู่ที่คุณแล้วคุณจะเปิดไหม ถ้าเปิดก็ได้เห็นกัน แล้วก็ได้พูดคุยกัน ได้พบเจอกัน แล้วก็ได้กลับมาพูด อ่า มาสานต่อกันในตรงนี้นะ อืม แต่ถ้าคุณปิดในตรงนี้คุณไม่ยอมรับ คุณ คุณไม่สามารถในตรงนี้ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเนาะ โอเคนะคะ ก็จะมีพลังงานประมาณนี้ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เรายังเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันอยู่ในตรงนี้ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในตรงนี้นะคะ ดูแลกันและกันอยู่ตรงนี้เนาะ มีเสียงไม่มีเสียงคลิปดีไม่ดีชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนสามารถพูดคุยได้ อธิบาย อธิบายแล้วก็ อ่า ระบายกันได้นะ ในตรงนี้รับฟังนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ